หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ เจ็ดสิบสอง คำ adjective หรือคำคุณศัพท์ที่ขยายวัตถุสิ่งของคน จะลงท้ายด้วย ing เช่น Our school is very interesting. Interesting นะครับ จะขยายคำว่า school ก็คือโรงเรียนนั้น โรงเรียนของพวกเรานั้นเป็นโรงเรียนที่น่าสนใจอย่างยิ่ง จะลงท้ายด้วย ing
นะครับหนังสือแบบฝึกหัดของชั้นป .หก คำสั่งก็บอกว่าให้ read ให้อ่าน and และให้ write ให้เขียน โดย use the words นะครับด้วยการใช้คำศัพท์ in the boxes to help you ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อที่จะช่วยคุณ ก็มีคำศัพท์มาให้คำว่า too many นะครับ T O O อ่านว่า too นะครับ แปลว่ามากเกินอ่าแปลว่าเกินไป many แปลว่ามากนะครับนะเป็นคำคุณศัพท์ ดังนั้น too นำหน้าคำคุณศัพท์เมื่อไหร่ให้แปลว่าเกินไปนะครับ แล้ว many นะครับนะใช้กับคำนามที่นับได้พหูพจน์เท่านั้นนะครับ ต่อไปคำว่า too much นะครับ much ก็แปลว่ามาก แปลเหมือนกันกับ many นะครับ แล้วก็ too ก็แปลว่าเกินไปเหมือนกัน แต่ too much นะครับใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะครับนะ แล้วต่อมาก็คือคำว่า a few นะครับ a few แปลว่าเล็กน้อยนะครับ ใช้กับคำนามที่นับได้พหูพจน์นะครับ แล้วก็ a little นะครับ ก็แปลว่าเล็กน้อย แต่ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะครับนะ ส่วน isn't enough นะครับ แปลว่าไม่พอ อันนี้ใช้ได้ทั้งคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้นะครับนะ แต่ถ้าบังคับไม่ใช้คำว่า isn't ก็ใช้เฉพาะเอกพจน์นะครับนะนามพหูพจน์ใช้ไม่ได้ เพราะเขาบังคับให้ใช้คำว่า isn't นะครับ ดังนั้นเรามาแปลกันนะครับผมผู้หญิงใส่แว่นคนนี้พูดว่า How was the plane ride, Molly? Molly เธอไปนั่งเครื่องบินมานะครับนะมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แปลว่าอย่างนั้น Molly ก็เลยพูดว่า It was okay, but Michael went to the toilet six times. I think he had too much water to drink. ดังนั้นก็เลยข้อหนึ่งนี้เติมคำว่า too much นะครับ เพราะคำว่า water เป็นคำนามที่นับไม่ได้ เมื่อกี้ตามที่คุณครูได้บอกไปนะครับนะ too much นะครับใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ แล้วก็ตอบ too much นะครับ เพราะว่าการเข้าห้องน้ำบ่อยแน่นอนนะครับ ก็คือดื่มน้ำเข้าไปเยอะ แต่ถ้าตอบ a little ดื่มน้ำเข้าไปน้อยคำแปลมันแปลออกมา ก็มันจะไม่แมทกันนะครับ ดังนั้นจึงตอบว่า too much นะครับ ต่อไปมาภาพที่สองนะครับ เด็กที่ลากกระเป๋าอยู่คนนี้ได้ถามเพื่อนว่า Did you bring a lot of money, Emma? Emma เธอนำเงินมาเยอะหรือเปล่า หรือว่าเธอพกเงินมาเยอะหรือเปล่านะครับ ผู้หญิงคนที่สะพายกระเป๋าเอ่อสะพายเป้นะครับเล็กๆอยู่ก็เลยตอบว่า no ไม่นะฉันไม่ได้พกเงินมาเยอะ It uh, I will only need a little money ถ้าแปลตามคำศัพท์ I แปลว่าฉัน will แปลว่าจะ only แปลว่าเพียงเท่านั้น need แปลว่าต้องการ และ a little เมื่อกี้กระผมแปลให้แล้วว่านิดหน่อย money ก็แปลว่าเงิน ดังนั้นก็แปลว่าไม่นะฉันนำเงินมาเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง และคำตอบก็ให้ตอบว่า a little นะครับ เพราะว่า a little ใช้กับนามที่นับไม่ได้ และเป็นที่ทราบกันนะครับนะว่า money นั้นฝรั่งเขาถือว่าเป็นนามที่นับไม่ได้นะครับนักเรียน ก็เลยตอบ a little I am only getting a few t-shirts for my family. I ฉัน am only getting นะครับเป็น present continuous นะครับนะ am ไม่ต้องแปล แปลเฉพาะ getting only แปลว่าเพียงเท่านั้น a few แปลว่านิดหน่อยเติมคำว่า a few ลงไปนะครับ T-shirts นะครับแปลว่าเสื้อยืดนะครับนะหลายๆตัวเติม s ดังนั้นก็แปลว่าฉันเพียงแต่นำเสื้อยืดมาสองสามตัวนะครับนะคำว่า a few เนี่ยแปลว่าสองสามตัวนะครับนำไปให้ครอบครัวของฉันนะครับ for แปลว่าเพื่อ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่มอบดอกกุหลาบให้นะครับนะ ต้องขออภัยด้วยที่เอ่ยชื่อไม่ทันนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่คือคำแปลนะครับนะ ไม่นะฉันไม่ได้พกเงินมาเยอะนะครับนะฉันพกเงินฉันต้องการใช้เงินเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็ฉันได้นำเสื้อยืดสองสามตัวนะครับ ไปฝากครอบครัว ต่อไปนะครับผมข้อที่สามข้อที่สามคนนี้พูดขึ้นมาว่านะครับอ่าเป็นการถามนะครับนะคนนี้ถามว่าอ่าโทษทีคนนี้พูดก่อนนะครับ That is too many places for one day อ๋อคนนี้พูดก่อนโอเคคนนี้พูดว่า Are we going to the London Zoo อ่า London Zoo London Zoo the London Eye and London Bridge today Missus Shark นะครับช้างก็ได้ช้างช้างก็ได้นะครับนะแล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นคนไทยก็ชื่อช้าง ถ้าเป็นคนฝรั่งก็น่าจะชื่อช้างช้างนะครับ Miss Chang are we going to นะครับนะเป็นรูปของ present continuous แต่อย่าลืมว่ารูปของ present continuous นั้นสามารถแปลว่าจะได้นะครับ ไม่ได้แปลว่ากำลังอย่างเดียวนะครับนะดังนั้นประโยคนี้จึงแปลว่าจะนะครับ we แปลพวกเรา are going to แปลว่าจะนะครับ พวกเราจะไปนะครับนะยังสวนสัตว์ลอนดอน ไปลอนดอนอีฟ ไปสะพานลอนดอน วันนี้ใช่หรือไม่ครับคุณครูชางนะครับ มิสซิสชางเป็นคุณครูนะครับนำเด็กๆไปทัศนศึกษา แล้วก็มีคุณครูนะครับ คุณครูชางก็เลยตอบมาว่า That is too many places for one day, Molly. There isn't enough time. มิชางนะครับ มิสซิสชางนะครับ ก็เลยตอบมอลลี่ว่า That is too many places นั่นเป็นสถานที่ที่เราจะไปเยอะมากนะครับนะคำว่าเยอะมากในที่นี้เมื่อเปรียบเทียบกับเวลาที่มีแล้วมันน่าจะไม่พอนะครับ too many ใส่ลงไปนะครับ ซึ่งแปลว่าเยอะมาก places แปลว่าสถานที่ for แปลว่าสำหรับ one day หนึ่งวันนะครับนะในการไปทัศนศึกษาหนึ่งวันนั้น ไปหลายสถานที่มันเยอะมากเหลือเกิน There isn't enough time. There is แปลว่ามีนะครับนะ there isn't ก็แปลว่า มีเวลาไม่พอนั่นเองนะครับนะ มีเวลาไม่พอ นี่คือคำแปลนะครับ จบนะครับสำหรับภาพที่สามพอมาภาพที่ที่สี่นะครับ น่าจะเป็นมอลลี่นะครับนะนั่งคุยกับคุณครูชาง มอลลี่เลยบอกว่า I am hungry Missus Chang Missus Chang ฉันหิวนะคะ อะไรประมาณนั้นนะครับ hungry นะครับ เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับ ก็เขียนเป็น I am hungry ห้ามใช้ verb อื่นนะครับ ห้ามใช้ verb to do verb to have นะครับ เป็น I do hungry อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ I have hungry ก็ไม่ได้นะครับนะต้องใช้ verb to be เท่านั้น นั่นคือหลักไวยากรณ์นะครับ คุณครูชางนะครับก็เลยบอกว่า I have a little หรือจะพูดว่า I have too much cheese นะครับ แล้วก็ do you want some นะครับ แปลว่าฉันมีชีสนะครับนะแปลว่าเนยแข็งนะครับนะชีสฉันมีชีสอยู่ ถ้าตอบ a little ก็คือมีอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า cheese เป็นคำนามที่นับไม่ได้ ดังนั้นต้องใช้คู่คำว่า a little หรือถ้ามีชีสอยู่มากนะครับ ก็เติม s ไม่ได้อีกนะครับ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนคำว่า a little เป็น too much ได้นะครับ ก็แปลว่าฉันมีชีสอยู่เยอะ แล้วก็ถามต่อไปว่า do you want some คุณต้องการบ้างไหมนะครับ คือเดี๋ยวคุณครูจะ มอบให้อะไรอย่างนั้นนะครับนะเธอต้องการบ้างไหม โอเคนะครับ เป็นอันว่าหน้าที่ เจ็ดสิบสอง ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอ้โห วันนี้มีคนกดดวงใจให้ถึง สี่จุดห้า เค เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆนะครับนะเยอะที่สุดตั้งแต่ไลฟ์สดมา อาจจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับนะ จบหน้า เจ็ดสิบสอง นะครับนะท่านสามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะครับนะในช่องทีที หรือในช่องแดงก็ได้นะครับนะช่อง
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ